กราบก้มบังคมบาท พ่อแห่งชาติของปวงชน ทรงงานบันดาลดล ผ่านทุกคนทุกคนไทย พระองค์ผู้ทรงธรรม วิสุทธิ์ล้ำสว่างไสว สถิตในเป็นหลักใจใจประชา พ่อหลวงของปวงราษฎร์ประชาชาติปรารถนา รำบวงพวงมาลา น้อมนำมาถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวธัญนันท์ กาญรัชพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเพี้ยงพินอนุสรณ์ คณะครู บุคลากร ประธานกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน นักเรียนทุกๆคน ขอเดชะ
วราพุทธ